ฝ่ายการศึกษาของเรานะครับมีความสามารถพิเศษนะครับ สามารถคุยกับสัตว์ได้ซึ่งหาได้ยาก
ได้ รู้จักขอนลอยไหม
รู้จักสิ
วันก่อนเรามาหาขอนลอย เราถามสัตว์ทุกตัวไม่มีใครตอบเห็นขอนลอยไหม
ใช่ ม่อนอะถามน้องเต่าน้องเต่าก็บอกไม่เห็น ขอไล่
เป็น alligator นะครับ มีอยู่ตัวเดียวนะครับ ถ้าเกิดเขาสามารถตบมือเรียกได้เลย ตบมือแบบ ขอลอยเดี๋ยวเขาก็จะลอยน้ำมาเรานิ่ง
นิ่ง
แต่ว่าวันนี้น่าจะอิ่มนะเพราะดูจากตัวเขานี่มีทั้งเหนียงตรงคอเหนียงตรงท้องและเหนียงตรงหาง
เอ้ยไอ้อ้วง
คือมันขยับไม่ได้เลยหรือไงเนี่ย
โซนนี้เราจะมีสโลแกนก็คือเห็นนิ่งๆ ตัวจริงไม่ใช่หุ่น
ขอลอย ได้ยินเราหรือเปล่า
เราเลี้ยงได้อุดมสมบูรณ์มากจนเกินไปนะมันเลยอ้วนได้ขนาดนี้นะชีก็กินเรื่อยๆชีกินได้ทั้งวัน
อืม อืม อุ้ยอ้วนมากอะเหนียงช่ำเลยอะ
คำก็อ้วนสองคำก็อ้วน ชอบบูลลี่
body shaming เหรอ
เอาไว้ใช่ไหม
บูลลี่เหรอ?